สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสเดินทางมาที่บ้านบ้านน้องบัวบานนะครับ มาที่บ้านพ่อจำนะครับวันนี้ก็มีปู่ผาแดงนะครับ เพิ่นก็มาล่ำถวายมาล่ำแก่บนนะครับ วันนี้เพิ่นก็จะให้ตัวเลขโชคลาภก็ขอให้ท่านผู้ชมไปลุ้นนำกันนะครับเนาะว่ามื้อนี้ปู่ผาแดงจะให้ตัวเลขโชคลาภเป็นแนวทางในงวดที่สิบหกตัวใดเนาะครับ ก็ ไปตามกับปู่ผาแดงนำกันเนาะครับเนาะ
อาศัยรถเข้ามาอยู่นี่
ผู้ใดเนาะเป็นโซเฟอร์เนาะ
เอาเดี๋ยวแยกออกจากแยกมันจะนี่ให้ก้อนเนาะแยกให้ก้อนเนาะ แยกให้เดี๋ยวถือว่าบ่ได้แยกเดี๋ยวถือว่าอันอันนั้นเนาะแยกแปดศูนย์แยกให้เด้อแปดสี่ล่างเพิ่นเว้าแล้วมันสิผิด นี่แหละแยกให้แล้ว
แยกแล้ว
แยกให้เด้อนี่เด้ออืมอืมบ่ว่าหลายตัวได้แยกกันนี่เด้อ
เขาให้แยกไปปัว
ขอให้แยก
อืม
โอ้ขันมันมามันถึงมาสิ มาได้อยู่บ่เอาวันที่ลงมาอยู่นี่แหละขยะดอก
อืมอืมอืม
อันตัวนี้ก็ลงมานี่เอาได้เด่นสุดก็คือตัวนี้แหละเอา สุดสุดสุด ศูนย์ ห้าแปดให้พ่อจำเด้อนี่เด้อเอา จำไว้อืม เออสหาย
เด่นสุดศูนย์ห้าแปดนะครับ
เออแค่นั้นแหละ เออ เออเอา ขันโชคดีได้ดีก็มาทำบุญให้ซอยกันสร้างเด้อ เออ อยู่ในหันละกลับวงน้ำแน่เพิ่นมีเจ็ดตัวโอ้หกตัวคนเด้อหันเนาะ เออ เออเอา
นี่ครับก็เป็นตัวเลขของปู่ผาแดงนะครับ มี ตัวเลขสามตัวอยู่สามชุดนะครับ เก้าแปดสี่ สี่ศูนย์ห้านะครับ ที่เน้นๆปู่ผาแดงเพิ่นก็บอกว่าศูนย์ห้าแปดนะครับ ส่วนล่างครับเพิ่นให้แค่สองชุดนะครับท่านผู้ชมสองห้าและสองเจ็ดนะครับ ตอนนี้เขาไก่ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็มี ชาว YouTube นะครับหลายๆช่องนะครับกำลังดูตัวเลขโชคลาภของปู่ผาแดงอยู่นะครับ ก็ท่านผู้ชมอดใจรอแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เห็นตะหลังนะครับตัวเลขบ่เห็นหรอกครับ
เดี๋ยวขอไป
ตัวเลข
หลาย แต่ศูนย์แปดหานะครับท่านผู้ชมครับ ศูนย์แปดหา
แอดมินก็มองเห็นไกลๆนะครับจะมีแปดศูนย์ แปดสี่ สี่ห้า แปดห้าบ่ครับข้างล่างเป็นแปดห้าบ่
เก้าแปดสี่สี่ศูนย์ห้า เพิ่นแยกออกมาแล้วก็คือ แปดศูนย์
ครับเดี๋ยวเก็บหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเก็บหน้าจอไว้เบิ่งสำหรับตัวเลขก็มีแค่นี้นะครับตัวเลขมีแค่นี้ครับ
แปดห้า แล้วก็ล่าง
ท่านผู้ชมก็รอแป๊บนึงนะครับเพราะว่า ชาว YouTube เยอะจริงๆนะครับวันนี้หลายมากมากกันหลายช่องนะครับเนาะ ได้ยินแต่ว่าสาธุสาธุแสดงว่าปู่เพิ่นอวยพรให้
บ่ล่ำเราบ่โอ้มาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะล่ำอีกหลังจากให้ตัวเลขโชคลาภเดี๋ยวปู่ก็จะล่ำอีกรอบนึงนะครับ
ค่ะ เก้าแปดสี
ตอนนั้นมาบ่ทันนะครับปู่ก็
่ นะคะสี่ศูนย์ห้า เน้นตัวใดก็แม่
ศูนย์ห้าแปดเราเน้นศูนย์ห้าแปดเนาะ
โอ้ตัวเน้นศูนย์ห้าแปดนะคะ
ปูเน้นศูนย์ห้าแปดครับพี่น้องครับศูนย์ห้าแปดครับ
ล่างสองห้ากับสองเจ็ดนะคะ
ล่างสองห้า
มี
กับ
สองเจ็ด
เก้าแปดสี่
สองห้ากับสองเจ็ดนี่บ่แม่
สี่ศูนย์ห้านะครับ
ค่ะตัวเน้นตัวเด็ด
เน้นๆนะครับสามตัวศูนย์ห้าแปดนะครับ
ตัวเน้น แปด
ห้าแปด
ปู่ผาแดงมันก็แยกให้เป็น
เน้นนะคะ
แปดศูนย์แปดสี่สี่ห้าแปดห้านะครับล่างสองห้านะครับ
ห้า
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
บ่ใครบ่ใครคมกันเลยนะครับเพราะว่าพริกเลียมนะครับ
นี่ครับชัดเจนนะครับตอนนี้เขามาได้แล้วครับเดิม
ตัวเน้นก็คือศูนย์ห้าแปดนะคะ
เก้าแปดสี่สี่ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าแปดนะครับ
ตัวเลขแนวทางจากผาแดงคนนะคะ
แปดศูนย์สี่ห้า
มาท่าน ก่อนปูล่ำนะคะ
แปดสี่แปดห้านะครับ
กลับมาท่านตัวเลขพอดีนะคะ
ส่วนเลขล่างวันให้สองชุดนะครับสองห้าสองเจ็ดนะครับ
งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวเลขที่ได้นะคะเก้าแปดสี่สี่ศูนย์ห้า ก็ศูนย์แปดห้าตัวเน้นตัวเด่นนะคะ
อ่าท่านผู้ชมครับ
ผู้บอกว่าจะให้ถูกทั้งบนทั้งล่าง ค่ะ ค่ะ
นี่เด้อครับท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมจดไว้เด้อครับเด้อ
ผู้บอกว่า
เดี๋ยวจะย้ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาเด้อเอาเด้อว่าสั่นแต่ว่าจะเบิ่งซื่อๆว่าสั่นเพิ่นว่า
เก้าแปดสี่ สี่ศูนย์ห้า
ผู้บอกว่า
ศูนย์ห้าแปดนะครับ
เอาเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆนะคะ
ก็มีแยกออกมาให้ก็เป็นแปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดสี่ สี่ห้า แปดห้านะครับส่วนล่างเน้นๆมีแค่สองชุดนะครับสองห้าและสองเจ็ดนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเลขแนวทางนะครับของปู่ผาแดงมาให้วันนี้นะครับ ก็มีเก้าแปดสี่นะครับ สี่ศูนย์ห้า แปดศูนย์ สี่ห้า แปดสี่ แปดห้านะครับตัวเน้นๆครับศูนย์ห้าแปดนะครับ ส่วนล่างนะครับเป็นสองห้าและสองเจ็ดนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมเป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ ท่านผู้ชมชื่นชอบก็จดไว้นะครับจดไว้นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับสวัสดีครับ